ดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องมาร์กี้มีก้า channel นะคะ วันนี้นะคะน้องมาร์กี้กับน้องมีก้าก็จะพาทุกคนนะคะไปดูคลิป เด็กขยัน vs เด็กขี้เกียจถ้าทุกๆคนนะคะ พร้อมชมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลย มาร์กี้มีก้า channel มาแล้วจ้า
เด็กขยัน
มากกี้เช้าแล้วค่ะ ตื่นนอนได้แล้ว
จริงด้วยเดี๋ยวต้องไปโรงเรียนก่อน เดี๋ยวหนูขอเก็บที่นอนก่อนนะคะ
โอเคค่ะ เก็บเลยค่ะ
เด็กขี้เกียจ
ครับตื่นนอนได้แล้วลูก ต้องไปโรงเรียนแล้วนะครับ
ไม่ เอาครับขอนอนก่อนนะครับ
ไม่ได้ต้องตื่นแล้วครับ ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
ไม่เอาขี้เกียจอาบน้ำ
เร็วๆ โอ้โหตื่นได้แล้วมีก้า
เด็กขยัน
แม่ให้เรามาเก็บหมอนข้างเพราะว่ามันกระจายอย่างนี้เราเก็บดีกว่า โอเคเก็บจิตแล้วไปเล่นกันต่อดีกว่า
เด็กขี้เกียจ
ให้คุณแม่มาเก็บที่นั้นขี้เกียจจังเลยนอนเล่นดีกว่า
เด็กขยัน
ทำไมบ้านสกปรกจังเราต้องช่วยคุณแม่กวาดแล้ว
เด็กขี้เกียจ
ขยะเต็มเลยเราเกลียดจังไม่
เด็กขยัน
โอ้ผ้าเยอะแยะเลยเราต้องช่วยคุณแม่ตากผ้าแล้ว
เด็กขี้เกียจ
คุณแม่มาตากผ้าขี้เกียจจังเลย คุณแม่ครับผมตากผ้าเสร็จแล้วครับ
เด็กขยัน
มากกี้ทำการบ้านหรือยังคะ
เฮ้ยจริงด้วยสิเรายังไม่ได้ทำการบ้านเลยมัวแต่นั่งเมื่ออยู่เราต้องรีบทำการบ้านดีกว่านี่ไง
เด็กขี้เกียจ
ก้าคะทำการบ้านหรือยัง
ยังครับ
แล้วทำไมถึงไม่ทำล่ะครับ
กินข้าวหน่อยสักแป๊บนึงได้ไหมครับ
ไม่ได้ต้องรีบไปทำการบ้านได้แล้วค่ะ
โอ้ขี้เกียจจัง
ไม่ได้นะคะ ต้องไปทำการบ้านนะคะ
ครับ
เด็กขยัน
เฮ้ยของกระจัดกระจายอย่างนี้เราต้องช่วยคุณแม่เก็บแล้ว ไปแล้วไปดีกว่า
เด็กขี้เกียจ
มากี้มาเก็บเอ๊ะทำไมหนังสือมันกระจัดกระจายแบบนี้นี่ พี่มากี้มาเก็บหนังสือให้หน่อยพี่มากี้
เด็กขยัน
ตื่นเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะมาแปรงฟันล้างหน้ากันดีกว่า
เด็กขี้เกียจ
เรามา แปรงฟันเราขี้เกียจจังเลยแค่ลูกแค่ล้างหน้านี่ก็พอแล้ว หน้าแปรงฟัน คุณแม่ครับแปรงฟัน
นะคะสำหรับคลิป วี เอส เด็กขยัน วี เอส เด็กขี้เกียจนะคะ ถ้าเพื่อนๆและน้องๆทุกๆคนนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ
เยี่ยม
ก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย